ยังคิดถึงวันนั้นอยู่ครับ เป็นวันที่ 10 มกราคม 2555 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระพันปีหลวงเสด็จมาที่โรงละครแห่งนี้ แล้วก็มาทอดพระเนตร 4 แผ่นดิน The Musical ยังจำ moment ได้เลยว่ารับเสด็จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง หาที่สุดไม่ได้จริงๆ แล้วท่านก็พูดคุย กับเราแบบ ชื่นชม แล้วก็พูดคุยบอกว่าสนุกมาก ดีมากได้พูดคุยกับนักแสดงหลังจากการแสดงนอกจากสี่แผ่นดินแล้วก่อนที่เราจะมีโรงละครแห่งนี้เนี่ยท่านก็เสด็จไปทอดพระเนตร ละครเวทีเรื่องแรกของผมคือวิมานเมืองที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็ชื่นชอบท่านตรงนั้น แล้วก็บัลลังก์เมฆท่านก็เสด็จอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาทอดพระเนตรละครเวทีของเรานะ3 เรื่อง ตอนที่ผมทำวิมานเมืองครั้งแรกเนี่ย คือมันก็จะมีฉากเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็มาเต้นเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนบอกเฮ้ยเราต้อง ลดทอนลงหน่อยไหมในวันที่ท่านเสด็จ ผมก็ ไปถามท่านผู้หญิงที่ใกล้ชิดท่านเลยนะครับ ต้องลดไหม ท่านบอกว่าไม่ต้อง ท่านอยากเห็นว่า คนดูทั่วไปดูอะไรยังไง แล้วท่านจะ enjoy แล้วท่านจะสนุกเพราะนั้นไม่ต้องลด เราก็ ปลาบปลื้มตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว